สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เล็บเหลืองนะวันนี้เล็บเหลือง <laughs> แม่ป่าแม่ป่าสิไปงานแต่งลูกแม่ป่าแต่งงานเพิ่นก็เลย มา มาหายาทาเล็บ โอ๊ตหลานๆมียาทาเล็บบ่ไปหาให้แน่ก็เลยไปพากันฮือฮือฮือออกมาได้ยาทาเล็บมาถุงบักใหญ่นึงเลือกสีแม่ป้าก็เลือกสีเลือกไปเลือกมาเฮาบ่ได้เลือกเฮาก็ทาเล่นซะ <laughs> ลูกมาบอกทีหลัง อันเธอทำไมเธอทาสีทองทำไมเธอไม่ทาสีชมพูชมพูอะไรประมาณนี้ <laughs> บ่รู้จับได้อันนี้ก็ทาเล่นแม่ป้าเพิ่นก็เลือกสีนั่นสีนี่เนาะเพิ่นจะไปงานแต่งเนาะเพิ่นก็ เลือกเอาสีงามๆห้องอยู่บ้านก็เลยบ่ได้นั่นจริง ๆ งานแต่งร้านอ่ะเราก็ต้องไปนะป้าก็ต้องไปแต่ว่าป้าป่วยไปไม่ได้ไงก็เลยให้ลูกสาวไปแทน แล้วก็ลุงก็อยู่ดูป้า <laughs> ลุงก็เลยบ่ได้ไปหลานแต่งไงก็เท่ากับหลานแต่งลูกชายแม่ป้าแต่งก็เท่ากับหลานแต่งไปแต่งกันอยู่กรุงเทพนู่นอืมก็เลยพากันเหมารถตู้ไปเนี่ยตื่นมาส่งตั้งแต่ตีห้านี่ตาตู่ไปหมด <laughs> จมสัพเพเหระอีกแล้ว <laughs> คนเข้ามาดูก็จะว่าป้ามีเรื่องจมทุกวันไม่ท่าไม่ท่าครบแล้วนี่ครบแบบโหลดลืมเบิ่งน่ะมัวแต่บ่นมัวแต่คุยนะลืมดูแล้วก็ตาก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมแหละรู้แต่ว่ามันเนียนๆแต่ว่ามองไม่เห็น <laughs> สภาพแย่สภาพแย่ ก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวนำเขา ป้าเป็นตกกังวลหรือโรคเขาเรียกโรคแพนิคอะพอตั้งแต่ไป ตั้งแต่ไปป่วยเกือบตายมาครั้งหนึ่งก็เลยแบบ มัน มันกลัวมันย่านมันมันร่างกายสมองมันจำเองอะป้าไม่ได้ตั้งใจเป็นนะสมองมันจำจำเอง เคยดูหนังซีดูซีรีส์แต่ก่อนติดซีรีส์เกาหลีเด้ดูทุกเรื่อง เคยเห็นซีรีส์แบบอันพระเอกเป็นโรคแบบเข้าลิฟต์แล้วกลัวกลัวความสูงอะไรอย่างนี้ บางคนก็แบบอันจำหน้าคนไม่ได้เห็นหน้าเห็นหน้าเราจำหน้าคนไม่ได้กลัวอะไรประมาณนี้นะเราก็คิดในใจเฮ้ยจักเป็นยังดอกย่านเขาลิฟต์ย่านอันนั้นย่านอันนี้พอมาถือกับเจ้าของ <laughs> อู้ยแม่นอีหลีตัวนี้อันเรื่องหนึ่งก็พระเอกพระเอกรถชนเนาะตอนตอนเด็กๆเนาะรถชนพอนอนเราจะฝันร้ายทีนี้นะชอบฝันร้ายฝันว่านั่นแหละรถชนรถชนแล้วพ่อแม่เสียอะไรอย่างนี้นะแล้วก็นอนฝันร้ายฝันร้ายตลอดเราก็มาคิดคนอะไรจะฝันเดิมๆทุกวันอะไรอย่างนี้พอมาถือกับเจ้าของ <laughs> ตีหนึ่งสะดุ้งตื่นทุกวันตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตีหนึ่งสะดุ้งตื่นตื่นแล้วแบบนอนไม่ได้ตื่นแล้วไม่ใช่ตื่นเฉยๆไง ตื่นลักษณะเนี้ยหอบหอบแล้วก็เหงื่อออกแล้วก็แบบตัวตัวเย็นมือเท้าเย็นน่ะเป็นแบบเนี้ยทุกวันแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็แบบตื่นตีหนึ่งแล้วก็ไม่ตื่นไม่หลับเลยอ่ะมันหอบอยู่เงี้ยไปจนถึงเช้าพอถึงเช้ามันก็กลายเป็นแบบเราร่างกายอ่อนแอเพราะเราไม่ได้พักผ่อนไงก็พอตื่นพอเดินจะไปตากผ้ากับวิ่งสิเป็นลมตัว <laughs> เป็นอยู่อย่างนั้นเหรอเป็นเดือนโอ้ยเนาะว่าแต่ว่าแต่พระเอกว่าแต่หนังมันสิมีจังไดโรคแบบนี้มาถือกับเจ้าของ <laughs> คักขนาด มาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะนี่ทาปุ๊บเนียนปั๊บครีมกันแดดที่ผสมครีมรองพื้นแล้วก็ครีมบำรุงผิวด้วยนะคะพอทาแล้วก็จะรู้สึกเนี่ยเนียนมันฉ่ำมันวาวนะคะมันจะวาวๆวันที่สี่แล้วนะคะป้าเปิดกระปุกที่สามวันที่สี่นะเอ่อตัวแทนจำหน่ายห้ากระปุกสามร้อยห้าสิบกระปุกเดียวเก้าสิบเก้าเป็นอาชีพเสริมค่ะอาชีพเสริมหารายได้ซื้อขนมกินเล็กๆน้อยๆไปค่ะ <laughs> อย่าไปอย่าไปคิดอย่างไรอย่าไปคิดรวยหลายมันสิใหญ่ <laughs> เห็นพอมีพอพอกินพอไปพอมาจังซี่แหละค่ะพอมีความสุขเออสนุกไปกับทุกวันอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ